TMK28 เล่าข่าวประจำวัน สุดยอดบอส จ่ายโบนัสไม่เหมือนใครให้เล่น เกมนับเงิน พนักงานที่ได้ยอดสูงสุดรวยไม่รู้เรื่อง นับจนปวดมือ บริษัทจีนทำให้ทุกคนตะลึงเมื่อเงินโบนัสขึ้นอยู่กับความเร็วในการนับ ตามรายงานของ South China Morning Post ในการจัดงานสรุปผลประจำปีของบริษัทเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ที่เมืองคงซานในมณฑลเหอหนานของจีน พนักงานจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่พวกเขาสามารถนับได้ในเวลาอันจำกัด ทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจในโลกออนไลน์ ในงานนี้พนักงานจะได้รับโอกาสในการสุ่มเลือกเวลานับเงิน โดยมีตัวเลือกเวลา หนึ่ง สาม ห้า สิบ หรือ สิบห้า นาที จากนั้นพวกเขาจะนับเงินที่วางอยู่บนโต๊ะยาว ห้าสิบ เมตร ซึ่งเต็มไปด้วยธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย หยวน ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท หากนับผิด หรือนับผิดพลาดจะถูกหักเงิน หนึ่งพัน หยวน ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาท จากยอดที่นับได้ โดยมีจุดตรวจสอบทั้งหมด ยี่สิบ จุดหลังจากนับเสร็จ ในปีนี้บริษัทคงซานจัดงบประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านหยวน ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สำหรับการแจกเงินรางวัลพนักงาน ที่ได้รับรางวัลสูงสุดคือคนที่นับได้ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หยวน ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท และเขาบอกว่ารู้สึกยอดเยี่ยมมากในวันนั้น นอกจากนี้ยังเป็นครั้งที่สองที่บริษัทนี้แจกเงินรางวัลปีใหม่ในลักษณะนี้ โดยเมื่อปีที่แล้วบริษัทได้จัดสรรเงินถึง หกสิบเอ็ด ล้านหยวน ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท เพื่อแจกให้กับพนักงานที่มีผลงานดีที่สุด สี่สิบ คน ซึ่งพนักงานยอดเยี่ยม สาม อันดับแรกได้รับสูงถึงคนละ ห้า ล้านหยวน ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาท ไม่เพียงเท่านั้นในงานนี้ยังมีการจัดงานเลี้ยงสำหรับพ่อแม่ของพนักงานด้วย โดยบริษัทจะมอบเงินรางวัลให้กับครอบครัวของพนักงานที่ได้รับการคัดเลือกเป็นลูกที่กตัญญูโดยตรง หลังจากข่าวเกี่ยวกับการให้รางวัลของบริษัทคงซานถูกเผยแพร่ มีผู้สมัครงานจำนวนมากมายที่ส่งใบสมัครเข้ามา และเจ้าของบริษัทก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าของบริษัทที่ใจดีที่สุดในจีน โดยความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์กล่าวว่าพนักงานของบริษัทนี้ โชคดีที่มีเจ้านายใจดีขนาดนี้ ติดตามข่าวสารได้ที่ TMK28 Channel